ยังคงเป็นปัญหาสำหรับวงเงิน 10,000 บาท ใครบ้างควรที่จะได้รับสิทธิ์แจกเงินนี้ในต้นปีหน้า หากรัฐบาลเพื่อไทยอาจจะต้องลดวงเงินงบประมาณลงจาก 5.6 แสนล้านบาท ตามคำท้วงติงที่หลั่งไหลมาทุกทิศทาง ปรากฏสองทางแยกสำคัญที่คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหญ่ จะต้องพิจารณาออกมาในสัปดาห์นี้แล้ว ว่าจะแจกเฉพาะกลุ่มเปราะบาง กลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจน ราว 15-16 ล้านราย หรือคัดกลุ่มคนรวยผู้ที่มีรายได้สูงกลุ่มไหนออก เพื่อลดงบประมาณที่ยังไม่สามารถหามาจัดสรรได้ครบ ลดความเสี่ยงทางการคลังและสังคม ผลักดันให้นโยบายแจกเงินยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปได้ตามที่หาเสียงไว้ ภายใต้ปัญหาเดิมยังไม่จบปัญหาใหม่เข้ามาเพิ่ม เงินให้เปล่าเป็นหนึ่งนโยบายที่ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายเพื่อลดความยากจนเฉพาะหน้า ปัจจุบันมีประเทศรายได้ต่ำและประเทศกำลังพัฒนามากกว่า 120 ประเทศทั่วโลกที่ให้เงินเปล่ากับครอบครัวยากจน ข้อดีของการให้เงินเปล่านั้นคือให้ผลที่รวดเร็วจึงมีประสิทธิภาพในการลดความยากจนเฉพาะหน้า อย่างไรก็ดีนะคะ การออกแบบนโยบายมีรายละเอียดและความท้าทายหลายด้านที่รัฐต้องคิดอย่างรอบคอบ โดยเฉพาะในการบริบทของประเทศกำลังพัฒนา รวมถึงไทยที่ข้อมูลรายได้ไม่สมบูรณ์ และรัฐจัดเก็บภาษีได้ต่ำ ทั้งนี้หากรัฐบาลไม่แจกเงินถ้วนหน้าก็ควรปรับเกณฑ์ที่คัดกรองคนมีรายได้สูงนอกเหนือจากเกณฑ์เงินฝากและเงินเดือนรวมด้วย เช่น รัฐบาลควรนำทรัพย์สินอื่นๆ และหนี้สินมารวมพิจารณาด้วย เช่น ที่ดิน การถือครองอสังหาริมทรัพย์ เงินลงทุนในตลาดการเงิน การถือครองพันธบัตรและหุ้น ภาระหนี้สิน เป็นต้น มาเป็นเกณฑ์คัดกรอง เพื่อความเป็นธรรมกับทุกกลุ่ม ด้วยปัญหาของการไม่แจกเงินถ้วนหน้าคือต้นทุนการบริหารการแจกเงินสูงขึ้น และอาจยุ่งยากในการคัดกรองหากข้อมูลไม่ครบถ้วน ผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลการเสียภาษีเงินได้จำนวนหนึ่ง อาจมีเงินเดือนมากกว่า 25,000 บาทก็ได้ แต่ไม่ได้ถูกคัดออก หรือบางรายอาจมีเงินเดือนสูงกว่า 25,000 บาท แต่มีภาระหนี้สินมาก อาจถูกคัดออกทั้งที่ควรได้รับเงินแจก หรือบางรายมีเงินเดือนต่ำกว่า 25,000 บาท เงินฝากต่ำกว่า 100,000 บาท แต่มีทรัพย์สินจำนวนมาก อาจไม่มีความจำเป็นต้องได้รับการแจกเงินในครั้งนี้ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ